อ่ะระหว่างนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยเมื่อกี้ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตกใจเลย กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ ระแวงมากเลยผมบอกเลยทุกคนผมระแวงเลยนะ ระหว่างนี้กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนะฝากแชร์หน่อยนะครับผม ฝากแชร์ให้นิดนึงนะครับผมนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ อ่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปนะเมื่อกี้ที่ผมตกใจนะ ผมได้ยินเหมือนมีเหมือนมีใคร เหมือนมีใครเดินเข้ามาผมเลย นั่นเอาไปฉายส่อง อุ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์กล้องกล้องกล้องลมแรงมากครับทุกคน ลมแรงมากนะเพราะว่า ตั้งแต่เพจเมื่อกี้แล้ว อ่ะขออนุญาตแป๊บนึงนะทุกคนระหว่างนี้กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะ ระหว่างนี้กดไลค์กดแชร์ผมนิดนึงนะครับ อือหือ ลมแรงมากผมไม่รู้ว่าพายุหรือเปล่าทุกคน เพราะว่าครั้งที่แล้วผมมามันไม่แรงขนาดนี้นะ เสียงตึก มันมันมีเสียงเหมือนแบบอะไรวะ อ่ะทุกคนครับระหว่างนี้นะครับนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะเพราะว่าประวัตินะครับผมเล่าไปแล้วนะครับนะประวัติผมเล่าไปแล้วนะครับผมนะที่นี่นะครับเป็นบ้านรูปปั้นนะใครที่มาใหม่นะครับใครที่มาใหม่กดหนึ่งมาทุกคนใครที่มากดใครที่มาใหม่กดหนึ่งให้ผมหน่อย ส่วนใครที่เคยดูแล้วนะครับใครที่เคยที่เคยสัมผัสแล้วคอมเมนต์คำว่าน่ากลัวมาก็ได้อ่ะอุ๊ย อะไรวะ ระหว่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปนะครับ แชร์ไปด้วย กดแชร์ไปด้วยแชร์หน้าเฟซแชร์ลงกลุ่มแฮชแท็กใครเรียกเพื่อนมา เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้อีกครั้งหนึ่งครับ เอาแบบคร่าวๆสั้นๆเลยนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในตัวบ้านนะครับ ผมที่นี่นะคือบ้านนะครับ ผมเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านนะครับ เปิดธุรกิจนะครับ ปั้นรูปปั้นนะครับ ส่งออกนะครับ ผมนะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับ เจ้าของบ้านเป็นผู้ชายนะครับ โดนนะครับคอตกผมไม่แน่ใจว่าเนื่องด้วยเหตุอะไรอาจจะเป็นธุรกิจหรืออะไรอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผม แล้วเหตุการณ์มันก็คงไม่มีอะไรอะทุกคนแต่มันมีอยู่คืนนึงนะครับ แฟนแฟนเขานะครับ พี่ผู้หญิงนะครับ ยังอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับนะทั้งทั้งที่แฟนทั้งทั้งที่ผู้ชายอ่ะคอตกไปแล้ว ตุยไปแล้วนะครับ แต่มีอยู่คืนนึงพี่พี่ผู้หญิงเขาได้ยินเสียงกอกกอกแก๊กแก๊กนะครับ ผมเขาเลยเปิดไฟนะครับ แล้วเขาหัน เขามามองอยู่ตรงนี้เห็นตรงนี้นะผมจะให้ดู เขาเห็นตรงนี้ทุกคนบริเวณตรงเนี้ย มันจะเป็นที่ปั้นรูปปั้น เขาจะเห็นมีผู้ชายร่างดำๆนะครับ นั่งปั้นรูปปั้นอยู่ตรงบริเวณนี้ เพราะในนี้จะเป็นที่ปั้นรูปปั้น มันยังมีข้าวของอยู่มีพวกถุงดินถุงอะไรที่เขาเก็บปั้นอยู่นะครับ เขาก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ จนเจอทุกวันทุกวันทุกวันจนเขาอยู่ไม่ไหวนะครับ เขาเลยย้ายออกนะครับ ผมเขาเลยย้ายออกนะครับเพื่อทนความน่ากลัวและความหลอนไม่ได้ เพราะว่าจากเมื่อก่อนปกติอ่ะเขาไม่เคยกลัวนะครับ ไม่เคยกลัวผี ไม่เคยกลัวสิ่งพวกนี้ แต่พี่ผู้หญิงเขามองจากหน้าต่างหลังนี้นะครับ มองจากหน้าต่างตรงนี้มาเห็นไหมอ่า แล้วเขาหันมานี่เขาเห็นมีผู้ชายร่างดำนะครับ เป็นรูปเป็นรูปร่างแฟนเขาเลยนะครับ นั่งปั้นดินเผาทำกิจวัตรประจำวันทุกค่ำคืน จนพี่ผู้หญิงทนไม่ได้ เขาเลยย้ายออกไปนะครับ ผมนะ แต่บ้านหลังนี้นะครับ ผมจะเล่าอีกทีนะ บ้านหลังนี้ไม่ได้ร้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้ร้างร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีพี่ผู้หญิงเจ้าของบ้านนะครับ เป็นแฟนเขานะ ยังมาทำความสะอาดอยู่ทุกเดือนนะครับ ผมนะ ยังมาทำความสะอาดอยู่ทุกเดือนนะครับ ผมเขาก็เลยปล่อยไว้ให้ทิ้งร้างแล้ว มีชาวบ้านนะครับนะ ที่พางัวพาควายมากินหญ้าทำนา เขามานั่งพักอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ เพราะว่ากลางวันอ่ะ ข้างนอกมันร้อน เพราะพื้นพื้นที่เนี้ยเขาติดกับติดกับที่นานะครับ ก็เลยพางัวพาควายมากินหญ้า แล้วชาวบ้านนะครับ ได้มานั่งพักหลบแดด หลบแดดตามบ้าน เพราะในบ้านยังมีกระติกน้ำอยู่นะครับ มานั่งหลบแดด วันวันดีคืนดีนะครับ เป็นกลางวันแสกๆนะกลางวันแสกๆทั้งๆที่บ้านไม่มีใครอยู่นะครับ พี่จิ๊กไม่ใช่ ชาวบ้านนะครับ ชาวนาที่มาอาศัยมาพักกลางวันนะครับ นะนั่งหลบแดด ได้ยินเสียงคนก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่บนบ้าน มีเสียงเดิน มีเสียงไอนะครับ ผมนะ มีเสียงคุยเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน ทั้งๆที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ ผมนะอ่า ไลฟ์นี้นะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงใครคิดว่าที่นี่น่ากลัวคอมเมนต์คำว่าน่ากลัวมาทุกคนมาเยอะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปลุยกัน ทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลา แป๊บนึงนะ ฟังเล่าน่ากลัวจริงผมขนาดผมไปนั่งผมไปหาพี่ผู้หญิงเจ้าของบ้านนะเขาเล่าให้ฟังนะผมยังขนลุกเลยจริงๆผมยังขนลุกเลย แล้วล่าสุดนะที่ผมไปผมมาถ่ายเมื่อครั้งที่แล้วนะ พี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงถามว่าเป็นไงบ้างหนุ่มเจออะไรไหมอ่ะ พี่ผู้หญิงอ่ะเขาถามบอกผมเองนะว่าน้องเป็นไงบ้างเจออะไรไหม ผมเลยบอกว่าพี่ผมไม่รู้นะว่าพี่เจอหรือเปล่าหรืออะไรนะพี่เป็นเจ้าของบ้าน แต่วันนั้นที่ผมเจอน่ะมันมีเสียงใครไม่รู้ว่าวิ่งอยู่บนหลังคาบ้านอือหือ ไปทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปนะ ดูกล้องนี่กล้องมันอะไรวะ โอ้โหใครวิ่ง โอ้ย ไปผมจะพาเข้าไปในบ้านนะทุกคนนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย หาโลได้เยอะ ยังอุ้ยหมวยตอนนี้นะ โลวัดมีอยู่หนึ่งสองวัดนะครับสามวัดนะโลสามวัดอันนี้โลหนึ่งนะอันนี้ ถ้าทีมมานะถ่ายได้หลายวันนะถ่ายได้หลายวันเลยเพราะว่าเป็นบ้านรูปปั้นนะครับนะ แล้วก็จะมี จะมีบ้านยายทวดบ้านยาย อ่าก็ กิโลวะหลายหลายโลอยู่อะหลายหลาย location ก็มาได้สบายใจเลย แต่บอกเลยว่าโลนี้แม่งประวัติโคตรน่ากลัว รูปปั้นที่ดูเราไม่รู้ว่าเขาปั้นด้วยจากอะไรนะ แต่รูปปั้นเขามีเขามีกระถางตลอดนะอุ้ย อุ้ย โอ้เราลมโคตรแรงอ่ะ ที่ไหนครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับผม ขออนุญาตนะครับ อุ้ย ผมอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับผม อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรวะ ขนลุกจริงทุกคนเนี่ยผมเข้ามาแล้วขนขนหัวฟูเลยอุ้ย นี่นะอย่างที่ผมบอกนะมีกระติกน้ำนะอุ้ย อุ้ยอะไรอันนี้นกนะ โอ้ย โอ้โห ผมบอกเลยนะว่า สุดจริงอะน่ากลัวจริง ผมบอกตลอดนะบ้านหลังนี้ไม่ได้ร้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เพราะว่าทุกเดือนจะมีพี่เจ้าของบ้านมาทำความสะอาดป่ะบ้านยังความสะอาดอยู่เลยนะแต่ข้าวของยังอยู่นะครับ ข้าวของยังอยู่นะ ขออนุญาตนะครับ โอ้โห อุ้ยนี่นะผมบอกเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดนี้นะผมจะมาขอโชคขอลาภนะผมจะมาจุดเลขธูปนะครับมาขอตะไคร่นะครับผมนะอืมเดี๋ยวนะทุกคน อืมไหนนะนี่นะโอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยผมจะไม่แตะของนะเพราะว่ายังมีทรัพย์สินยังมีของอยู่นะนี่นะผมจะให้ดูแค่ครึ่งหนึ่งนะทุกคนเห็นไหมนี่นะนี่คือรูปรูปพี่ผู้หญิงนะครับ อยู่ข้างล่างนะเห็นไหมเห็นไหมนี่คือรูปพี่ผู้หญิง อุ้ย แต่พี่เขาเขาไม่อยู่แล้วอุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย ขออนุญาตนะครับนี่ครับเดี๋ยววันที่แปดจะมาจุดเลขธูปนะ จะมาขอโชคขอลาภนะ โอ้ยอยากได้โลล่มนะช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วใช่ใช่โลล่ม ถ้าโลล่มๆก็จะมีโลโลเนี้ยตั้งกองได้จะมีศาลาอยู่มีอยู่ตั้งกองได้ในบ้าน โลนี้จะข้างหลังจะเป็นป่าสามารถเดินได้แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีบ้านบ้านพักคนงาน เดินได้อยู่คือหลังนี้ก็ใหญ่อยู่แล้วก็ โลวัดโลวัดก็ มันก็เล่นได้แต่วัดมันโล่งอะมันก็จะมีที่หลบฝนแหละแล้วก็บ้านยายทวดบ้านยายทวดก็ มันติดกับบ้านคนมันจะดังไม่ได้บ้านยายทวดส่วนมากทำภารกิจได้อย่างเดียว แล้วก็บ้านยายแล้วก็วัด <coughs> แล้วก็วัดวัดที่มีห้องน้ำที่มีศาลา ศาลาที่บอกว่า พระตกลงมาตุยอันนั้นก็ถ่ายได้อันนั้นก็ถ่ายได้ประมาณ สองสามวันเพราะมีสองโลติดกัน ขออนุญาตนะครับ แฟนเขาเป็นไรเสียครับ พี่ผู้ชายนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะพี่ผู้ชายเขาโดนคอตกนะครับผมไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุอะไร อาจจะเป็น อาจจะเป็นด้วยหนี้สินหรือ ธุรกิจหรืออะไรสักอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อุ้ยผมไม่ได้ถามลึกขนาดนั้นนะผมแบบก็เกรงใจพี่เขาแหละเขาให้มาถ่ายแล้วว่าดีใจแล้วแหละเป็น location ใหม่ โอ้โหอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยคิดว่าใครวิ่งมา อุ้ยลมแรงจนกระถางหมุนนะอุ้ย อุ้ยเค อยู่ข้างในนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ผมมีสองเพจครับเพจแรกจบไปแล้วครับนี่เพจที่สองนะครับผม อุ้ย ข้างบนจึงเดินได้อีกนะผมยังไม่ได้ขึ้นไปเลยนะขอ ขออนุญาตนะครับ โอ้ย โอ้ย อุ้ย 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 นี่นะผมบอกเลยนะ มันมีน้ำเพราะว่าที่นี่ไม่ได้ล้างร้อยเปอร์เซ็นต์ เขายังทำความสะอาดอยู่แต่สามารถมาทำงานได้นะ โอ้ยห้อง ผมไม่รู้ห้องนี้ห้องใครนะ อาจจะเป็นห้องลูกสาวก็ได้หรือห้องพี่ผู้ชายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า มีพระด้วยนะส่วนมากถ้ามีพระอาจจะเป็นห้อง พี่ผู้ชายหรือเปล่าไม่แน่ใจข้างบนอาจจะเป็นห้องแฟนแล้วครับห้องลูกสาว โอ้ยนี่นะ โอ้ย ขออนุญาตนะครับโอ้ยยังยังใหม่อยู่เลยนะผมจะไม่ขอแตะข้าวของนะครับผม ผมจะไม่แตะข้าวของนะอืม อุ้ย อืม เห็นไหมล่ะ ผมจะไม่แตะข้าวของทุกคนนะเพราะว่ายังมีพวกทรัพย์สินเขาอยู่นะ เราจะไม่ยุ่งนะครับอืม เราจะไม่ยุ่งนะ อุ้ย อุ้ยประตูช่วยด้วย ประตูล้ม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  อย่าสั่นอย่าสั่นล้มล้มล้ม โอ้สาธุนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ย อิติปิโสภควายมะราชโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุโตนะโมพุทธายะสาธุประตูปิดประตูปิด โอ้ย เขาน่าจะหวงของผมไม่แน่ใจแต่ผมยังไม่ยุ่งนะ โอเคสั่นเลยทุกคนแล้วแล้วอยู่ ผมอยู่คนเดียวในห้อง ประตูปิดเองประตูปิดเองลมไม่รู้ว่าลมหรือเปล่า กระตุกตะไคร่หรือเปล่าอาจจะมาแกล้งหรือเปล่าไม่รู้ ขออนุญาตนะครับผมมาทำงานนะครับสาธุหลวงพ่อคูณนะครับผมเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับนะหลวงพ่อคูณนะปกปักรักษาลูกด้วยนะครับผมนะ ผมก็ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะทุกคน โอ้ย จิตใจแบบแม่งบีบหัวใจจริงทุกคนแม่งบีบจริงๆอุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่งบีบกล้องสั่นใจเย็นขอบคุณมากครับกล้องกล้องสั่นจริงมันตกใจจริง อุ้ย อุ้ย ผมผมไปรู้ห้องห้องห้องอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ ไม่รู้ว่าที่เก็บอัฐิเขาหรือเปล่าวะ อุ้ย อุ้ย ไม่อยู่แล้ว อุ้ย อุ้ย ขออนุญาตนะครับ ผมไม่เข้าผมไม่เข้าก็ได้ครับ อุ้ยอุ้ยโอเค อุ้ยคน ถ้าใครเป็นผมตอนนี้นะแบบอุ้ย ลมพัดประตูปิดใช่ครับน่าจะเป็นลมน่าจะเป็นลมแหละ ลมครับลมลมลม ลมเพราะลมแรง มากี่คนมาคนเดียวครับผมอยู่คนเดียวครับ ทีมอยู่กรุงเทพครับ โอ้ยนี่นะที่ผมบอกนะของข้าวของยังอยู่นะผมยังไม่ยุ่งนะ นี่เพิ่งจะทำความได้ทำความสะอาดไปแน่เลย โอ้ย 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 โอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ได้ยินปะ ทุกคนนะใครคิดว่าที่นี่น่ากลัวนะครับคอมเมนต์คำว่าน่ากลัวมานะ อุ้ย โอ้ยหลังบ้าน อุ้ย อุ้ย โอ้ยหลังบ้านไม่ยุ่งไม่ยุ่งปิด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  อุ้ย อุ้ย ได้ยินอะไรปะ ได้ยินอะไรปะ อุ้ย โอ้ยทุกคน โอ้ย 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 แล้วลมก็แรงแล้วบรรยากาศแม่งเหมือนในหนังเลย อุ้ย โอ้ยผมไม่รู้ว่านั่นห้องใครผมไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายนะ เดี๋ยวปุ๊บรอบหน้ามาผมจะถามพี่ผู้หญิงก่อนว่าห้องข้างบนน่ะผมสามารถขึ้นไปได้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะกลัวขึ้นไปแล้วมีข้าวของมีแบบพวกไอ้นี่นะพวกของมีค่าผมเลยไม่ขอขึ้นไปนะทุกคน เพราะว่าผมจะไม่แตะต้องอะไรนะทุกคนนะมันเป็นของของเขานะเผื่อแบบจับนู่นจับนี่แล้วมันขยับมันเลื่อนเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกแต่ผมขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้วิ่งวิ่งวิ่ง go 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 อะไรไม่รู้อะไรวะ อะไรกองกองอุ้ย อะไรวะ อะไรวะ ไฟเปิดเองไงผมไม่รู้หรือเปล่ามันมีไฟหรือเปล่า อุ้ยใจ อะไรวะเมื่อกี้ โอ้ย เมื่อกี้อะไรอะไรอะไร อะไรร่วงอะทุกคนอุ้ย อุ้ย อะไรร่วงอะ ทุกคนนะใครคิดว่าน่ากลัวนะครับพิมพ์แฮชแท็กนะครับ แฮชแท็กแฮชแท็กคำว่าน่ากลัวให้ผมหน่อยได้ไหมทุกคนอุ้ย ใครคิดว่าน่ากลัวนะที่นี่น่ากลัวนะแฮชแท็กคำว่าน่ากลัวให้ผมหน่อยได้ไหม เมื่อกี้อะไรวะ ตกใจเลยคิดว่าใครโดดลงมา อุ้ย แฮกอุ้ยอุ้ย อุ้ยแป๊บนึงนะเสียงใครเคาะอะไรอ่ะ เนี่ย เสียงใครเคาะอะไรทุกคน เสียงใครเคาะอะไร อุ้ย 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 นี่ผมใช้ไฟช่วยนะ ทุกคนนะแฮชแท็กคำว่าน่ากลัวให้ผมหน่อยนะ อุ้ย อุ้ย เสียงใครเคาะอะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แฮชไม่ใช่แอดน่ากลัวแฮชแท็กแฮชแท็กคำว่าน่ากลัวมาทุกคนเพื่อเปิดการมองเห็นกับทางเพจ แฮชแท็กคำว่าน่ากลัวมา อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันมีเสียงใครเคาะไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ ลมแรงจริงครับพายุน่าจะเข้านะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าดูข่าวมานะเห็นบอกว่า ช่วงภาคเหนือภาคอีสานพายุจะเข้านะผมเลยไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่าจะมีฝนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อุ้ย นี่นะเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดนี้นะผมจะมาขอหวยที่นี่นะ วันที่ยี่สิบแปดทุกคนฟังดีๆนะผมจะมาขอหวยกับตาไข่ที่นี่แล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่เจ้าของบ้านนะครับจะขึ้นไปชั้นสองนะ ไม่รู้ว่าแกต้องถามแกก่อนนะว่าชั้นสองมีสมบัติมีค่าหรือเปล่าถ้าแกอนุญาตนะผมจะขึ้นไปนะ เพราะว่ารอบที่แล้วผมลืมบอกไปว่าขอขึ้นชั้นสองแกแต่แกบอกว่า ถ่ายได้เลยเต็มที่เลยแต่ผมก็ยังเกรงใจแกอยู่ไง เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าวันที่ยี่สิบแปดเฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้เงาใครเดินผ่านอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ของจริงทุกคนเฮ้ยของจริงแล้วนึงนะ เมื่อกี้มีเงามีเงาผ่านในกระจกอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้มีเงาผ่านในกระจก เมื่อกี้มีเงาผ่านในกระจกทุกคน เมื่อกี้มีมีเงาผ่านในกระจก ผมล็อกหมดแล้วทุกคนนะผมล็อกหมดแล้วนะ รายงานตัวครับแชร์แล้วขอบคุณมากครับ อุ้ย เจ้าใครไม่รู้ อุ้ยเหวอเลย เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีเงาผ่านกระจกเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยตกใจ โอ้ย อุ้ยไปฉายส่องก่อน อุ้ยเมื่อกี้มีเงาอยู่กระจกตกอุ้ย อุ้ย อุ้ยเสียงใครอ่ะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย ใครอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย ตั้งหลักก่อนครับตั้งหลักก่อนครับตั้งหลักก่อนครับ อะไรอ่ะ ทุกคน เห็นอะไรมันคือเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ทุกคน อันนี้โอเคเหวอเหวอ คุณเน็ตกู ทุกคน เมื่อกี้คืออะไร แก้วหล่นป่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยลง ทุกคน ทุกคนใช่แก้วหล่นปะ ใช่ใช่ใช่ไหม พี่พี่พี่ผีบ้าพี่ผีบ้าใช่แก้วใช่ไหม ใช่ครับบรรยากาศหลอนจริงครับพี่ผีบ้าแล้วแบบวันนี้มีแบบมีลมด้วยนะแม่งเหมือนในหนังเลย เหมือนในหนังจริงๆเลยแล้วแบบ ผมจริงๆนะผมโคตรกลัวนะที่เนี่ย ผมมาบ้านร้างผมไม่เคยกลัวนะวัดผมยังโอเคนะแต่วันนี้ทำไมผมมาที่เนี่ยแม่งแม่งน่ากลัวจริงมันระแวงเว้ยทุกคน มันเหมือนว่ามันมีใครไม่รู้ว่าจ้องจ้องมองเราอยู่อ่ะ ใช่พี่แก้วน้ำร่วงสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นลมพัดเพราะว่าลมมันแรงอาจจะพัดปลิวก็เป็นได้ ขอให้เป็นลมพัดพอ อุ้ย มันมีเสียงเหมือนคนชักลอกอ่ะ ทุกคน เดี๋ยว ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมจะมาที่นี่อีกทีวันที่ยี่สิบแปดนะวันที่ยี่สิบแปดกุมภานี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาขอหวยให้จะมาจุดเลขธูปให้กับตะไคร่นะครับใครอยากได้ใครอยากลุ้นหวยไปกับผมนะใครอยากลุ้นเลขไปกับผมนะรอเลยนะวันที่ยี่สิบแปดนี้ผมจะมาขอหวยนะครับกับตะไคร่นะครับนะอุ้ยลมอ่ะแล้วทุกคนนะใครที่ดูอยู่นะครับตอนนี้นะผีหลอกมนทาทิพย์ตอนนี้ในทีมมีเพจไหนไลฟ์อยู่คอมเมนต์หน่อยมนทาทิพย์ตอนนี้เพจไหนไลฟ์อยู่คอมเมนต์หน่อยทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมขอพอแล้วไม่ไหวว่ะลมแม่งก็แรง กลัวฝนตกไม่ได้กลัวผีหรอกกลัวฝนตก จิ๊บจิ๊บลมแรงเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไปติดน้องยี่หวาอีกไม่ไหวไม่พอแล้ว ไม่ได้กลัวผีหรอกกลัวฝนอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีไลฟ์ว่าพรุ่งนี้ผมจะพาไปลุย location ไหนก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยค่ำคืนนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าปาร์ตี้ดาวขึ้นใครอยากจะสนับสนุนในการส่งดวงดาวก็สามารถส่งดวงดาวได้นะครับห้าดวงสิบดวงร้อยดวงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคโอเคโอเคหมวยรู้แล้วโอเค อ่ะขอบคุณมากเลยนะครับนะยังไม่จบนะครับเดี๋ยวไปตามต่ออีกเพจนะครับนะตอนนี้เพจคนป่วนผีขึ้นไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะทุกคน เหวอจริง อ่ะทุกคนนะเดี๋ยวย้ายไปตามต่อที่เพจนี้นะคนป่วนผีนะครับผมและบ้านรูปปั้นนี้นะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดนี้ผมจะมาอีกรอบนะมาขอเลขเด็ดนะครับผมกับตะไคร่นะใครที่อยากรับชมใครที่รอเลขอยู่นะครับนะรอเลยนะครับวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับผมนะเดี๋ยวจะพามาขอเลขธูปนะครับผมสามตัวตรงๆอ่าทุกคนนะเดี๋ยว ย้ายไปตามต่อที่เพจคนป่วนผีเลยนะครับเพจนี้นะตอนนี้ขึ้นไลฟ์แล้วนะครับผมใครที่หาเพจไม่เจอนะครับผมสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับผมหรือเข้าไปที่ Facebook นะครับผมนะ Good Out นะครับผมหมวยแชร์ให้อยู่นะครับผมนะเข้าไปที่ Facebook หมวยก็ได้หรือใครที่รู้แล้วก็แคปหน้าจอนะครับผมแล้วย้ายไปตามต่อที่เพจคนป่วนผีเลยนะครับตอนนี้ขึ้นไลฟ์แล้วส่วนค่ำคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมนะครับนะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับขอเดินทางกลับก่อนนะครับค่ำคืนนี้ ลูกเพจนะครับของผีกัดนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบาย